ครับวันนี้นะครับก็มีข่าวใหญ่มากๆนะครับมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ ผมเข้าไปอ่านในเพจของพี่จอห์นสต็อกเกอร์นะครับมีข่าวแจ้งว่า PayPal นะครับ การทำธุรกรรมการเงินระหว่างประเทศตรงนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ ก็คือว่าให้ ผู้ใช้เนี่ยจดทะเบียนเป็นทะเบียนพาณิชย์นะครับเป็นทะเบียนพาณิชย์ทุกคนนะครับในประเทศไทยนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยพวกอาชีพฟรีแลนซ์อิสระที่สมัครเป็นผู้ใช้เป็นบัญชีส่วนตัวนะครับจะได้รับผลกระทบทันทีนะครับนั่นคือฉบับแรกที่ผมอ่านจากพี่จอนนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับตอนนี้แกเพิ่งอัพมาใหม่นะครับเมื่อกี้แกบอกว่า ก็ใครก็ตามที่มีเงินอยู่ใน PayPal นะครับบัญชีระหว่างประเทศตรงนี้นะครับให้ทำการโอนเข้าบัญชีที่ผูกเอาไว้นะครับ ให้หมดนะครับภายใน สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินของ PayPal ได้เลยนะครับ เหมือนว่าเขาจะมีการรื้อระบบใหม่นะครับพี่จอนก็ บอกมาประมาณนั้นนะครับว่า เราอาจจะต้องสมัคร บัญชีกันใหม่นะครับตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเราต้องรอดูอัปเดตข่าวจากพี่จอนเรื่อยๆนะครับว่า เราเนี่ยจะต้องจดเป็นทะเบียนพาณิชย์หรือเปล่าหรือว่าเราเนี่ย จะต้องอาสมัครบัญชีใหม่เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวก็มาอัปเดตเรื่อยๆครับ